สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรายังอยู่ที่ทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้ทุกๆวันเช่นเคยครับ วันนี้ครับเฮียหมาจัดหนักจัดเต็มมาฝากเหมือนเดิม สี่ คู่ แปด ทีมเช่นเคยครับ มีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างครับ เราไปติดตามกันเลยแล้วกันนะครับก่อนจะพบเจอกับทั้ง สี่ คู่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สอบถามมาในทุกๆช่องทางนะครับว่าเฮียเล่นอยู่เว็บอะไรนะครับน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับอยากเห็นว่าเว็บที่เฮียเล่นนั้นให้น้ำค่อนข้างดีนะครับฝากเพื่อนๆครับติดตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายทีเดียวนะครับฝากเพื่อนๆติดตามไปเลยแล้วกันนะครับเรามาว่าที่ สี่ คู่วันนี้เลยแล้วกันครับ สี่ คู่ไล่เรียงเวลากันเลยครับคู่แรกครับตอนเที่ยงคืนตรงเป็นซุปเปอร์ลีกของประเทศตุรกีครับคู่ระหว่างกาลาตาสลายพบกับฮาเตสปอร์ คู่ที่สองครับตอนตีสองสี่สิบห้านาทีครับคู่ระหว่างนาโปลีพบกับยูเวนตุสครับที่กาโชซีเรียอาของอิตาลีคู่ที่สามครับตีสองสี่สิบห้าทีเช่นเดียวกันครับสกอตติชพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างฮาร์ทพบกับเซนต์เมียเรนครับและคู่ดึกของค่ำคืนนี้ครับไปที่พรีเมียร์ลีกาของโปรตุเกสครับปอร์ติโมเนนเซ่พบกับซานตาคาร่าครับสี่คู่วันนี้เฮียคัดมาเน้นๆครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดความพร้อมของแต่ละคู่แต่ละทีมครับสภาพตัวผู้เล่นนะครับรวมทั้งแฮนดิแคปและก็ทัศนะของเฮียหมานั้นเทไปทางทิศทางไหนนะครับไปที่คู่แรกก่อนเลยครับกาลาตาสลายพบกับฮาเตสปอร์ครับเป็นฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของประเทศตุรกีครับฟุตบอลลีกของตุรกีนั่นเองนะครับไปดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก่อนเลยครับกาลาตาสลายครับ กาลาเจ้าบ้านมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของเฟอร์นันโด มุสเลล่า แผงกองหลังทั้งสี่คนครับ แบ็คขวาเป็นซาซาโบอี้ครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟใช้ทางด้านของอับดุลเคริมเบอริกี้ยิงกับทางด้านของวิกเตอร์เนลสันในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นลีโอดูบอยส์ครับ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนใช้ลูคัสตอเรล่ายิงกับทางด้านของเซอร์จิโอโอลิเวล่าครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ในแนวรุกริมเส้นในด้านฝั่งขวาใช้ทางด้านของไมลอดลาชิก้าริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับใช้โมฮัมเหม็ดอาเตโคกรูครับ เพลย์เมเกอร์เป็นทางด้านของเบอร์คันคูตรู หน้าเป้าใช้เมาโลอิคาดี้ครับศูนย์หน้าชาวอาร์เจนตินาครับ ไปที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของฮาเตสปอร์ทีมเยือนกันบ้างครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของเออร์เก้คาเดสเลอร์ครับแผงกองหลังทั้งสี่คนแบ็คขวาเป็นทางด้านของคามิลคอลิกี้คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับออกเยนวลันเยสยืนกับทางด้านของไซมอนฟาเลตครับในขณะที่แบ็คซ้ายใช้แซมอาเดคูเบ้ครับ มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนใช้ทางด้านของเมนี่บาเจมายิงกับทางด้านของ ลายเน่อาบิดครับ แผงมิดฟิลด์ในแนวรุกนะครับริมเส้นด้านฝั่งขวาใช้อายุบคาบี้ครับริมเส้นฝั่งซ้ายใช้ซาบาลอจานิเซ่ เพย์เมเกอร์เป็นลูเบนรีเบโรครับหน้าเป้าใช้ทางด้านของเบอร์ตุกยินเดลิมครับผมฟูลทีมทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับอันดับตัวรางคะแนนปัจจุบันครับกาลาตาสลายครับอยู่ที่จ่าฝูงเลยครับอันดับที่หนึ่งของลีกครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบเจ็ดเกมชนะสิบสองเสมอสามและแพ้สองนะครับเก็บไปถึงสามสิบเก้าคะแนนนะครับในขณะที่ฮาเตสปอร์ครับอยู่ในอันดับที่สิบหกครับเล่นมาสิบเจ็ดเกมฤดูกาลนี้ครับชนะสี่เสมอห้าและแพ้ไปแปดนะครับมีสิบเจ็ดคะแนนครับ ผลงานการเล่นในบ้านนะครับของกาลาครับแข็งแกร่งทีเดียวครับเจ็ดเกมครับเขาชนะห้าเสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งนะครับในขณะที่ผลงานการเป็นทีมเยือนของฮาเตสปอร์เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับหกเกมเยือนในฤดูกาลนี้ครับชนะเอ่อเก้าเกมครับขออภัยครับเก้าเกมเยือนฤดูกาลนี้ชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้ไปถึงหกนะครับ คู่นี้ครับสถิติบันทึกไว้พบเจอกันมาเจ็ดเกมนะครับสูสีเลยทีเดียวนะครับอ่าเป็นกาลาตาสลายชนะได้สามเกมเสมอกันหนึ่งเกมฮาเตสปอร์ก็ชนะได้สามเกมครับโอ้โหถือว่าฮาเตสปอร์เนี่ยยกระดับทีมขึ้นมาสูสีกับกาลาเลยทีเดียวนะครับในช่วงหลังๆนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับกาลาตาสลายครับหกเกมล่าสุดไม่มีปัญหาครับชนะมารวดครับโอ้โหถือว่าฟอร์มหลังๆแข็งแกร่งทีเดียวนะครับสำหรับกาลาตาสลายนะครับหกเกมล่าสุดอย่างเกมล่าสุดเขาบุกไปถล่มเฟเนบาเช่ทีมแกร่งใน ลำดับต้นๆของลีกด้วยกันถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะอันคาราคูลูมาได้ สองหนึ่ง ครับถือว่าฟอร์มแข็งแกร่งทีเดียวครับหกเกมล่าสุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในขณะที่หกเกมล่าสุดของทางด้านของฮาเตสปอร์ครับชนะหนึ่งเสมอสามและแพ้ไปสองนะครับสองเกมล่าสุดออกเสมอทั้งคู่นะครับแต่ว่าเกมย้อนไปนั้นไปอีกเกมหนึ่งอ่ะเจอเฟนิบาเช่แพ้เฟนิบาเช่ไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่นะครับบอกให้รู้เลยว่า ในห้าเกมนะครับ ถ้าตีกลมๆห้าเกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครนะเสมอสามแพ้ไปสองนะครับแฮนดิแคปคู่นี้ครับ อัตราต่อรองคู่นี้ครับตอนแรกเปิดมาที่กาลาตาสลายอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งนะแต่ปัจจุบันเนี่ยไหลไปถึงลูกครึ่งครับเดี๋ยวขออิงที่ราคาลูกครึ่งก็มีมีบางบาง rate นะครับเดี๋ยวดูราคาที่เพื่อนๆเจอนะครับว่าลูกควบลูกครึ่งเนี่ยยังมีให้บ้างหรือเปล่าน้ำน้ำไม่แห้งจนเกินไปครับเพื่อนๆครับชั่วโมงนี้นาทีนี้กาลาตาสลายยังดูดีกว่าฮาเตสปอร์ชัดเจนครับสภาพตัวผู้เล่นสภาพความพร้อมนะเกรดดีกรีดีกว่ากันเยอะเลยครับอย่างกาลาตาสลายเนี่ยหน้าเป้าอย่างเมาโรโรอิคาดี้เนี่ยชื่อชั้นมันกินขาดอยู่แล้วนะครับเหนือเหนือเหนือกว่าแบบเหนือกว่าอีกทีมค่อนข้างชัดเจนนะครับแผงมิดฟิลด์ก็ยังมีหน้าของลูคัสตอเรล่าเนี่ยที่คุมจังหวะได้ค่อนข้างดีนะครับรวมทั้งสถิตินะชัดเจนอยู่แล้วนะครับกาลาจ่าฝูงนะครับในขณะที่ฮาเตสปอร์เนี่ยสภาพทีมมันมันไปกองกองอยู่ท้ายๆตารางนะไปกองอยู่ที่อันดับสิบหกนะครับการเล่นในบ้านของกาลาก็ชัดเจนอยู่ครับว่าเขียวว่าเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับฮาเตสปอร์เวลาการเล่นเป็นทีมเยือนก็ดูไม่ดีเท่าไหร่นะครับมีสถิติการพบเจอกันครับที่ออกสูสีแค่นั้นเองครับ ฟอร์มล่าสุดกาลาก็ดีกว่าชัดเจนครับหกเกมหลังสุดก็ชนะมารวดเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้นาทีนี้ครับราคาไหนก็ต้องต่อกาลาตาสลายนะครับเฮียมองเป็นทีเด็ดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดหัวที่กาลาตาสลายเจ้าบ้านครับมั่นใจว่ายิงขาดเกินสองลูกได้แน่นอนนะครับไปที่คู่ที่สองครับไปที่บิ๊กแมตช์ของกาโชซีเรียอาของอิตาลีครับคู่ระหว่างนาโปลีครับอันดับหนึ่งพบกับยูเวนตุสอันดับที่สองครับ ไปดูสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับนาโปลีครับนาโปลีเล่นระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูใช้หลังของอเล็กซ์เมเลตครับแผงกองหลังทั้งสี่คนแบ็คขวาใช้โจวานนี่ดิลอเรนโซครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับอามิลรามานีกับทางด้านของคิมมินแจในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นมาริโอลิซิวาครับ มิดฟิลด์ตัวกลางสามคนองเดฟรองซอมโบยิงกับหน้าของสตานิสลาฟโลบอตกาครับอีกหนึ่งคนเป็นเปียโตซิลิสกี้ สามแนวลุกนะครับริมเส้นฝั่งขวาใช้มาติโอโปลิตาโนครับ ริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นคาวิชาคาเชเลียครับในขณะที่หน้าเป้าเป็นวิกตอร์ออซิมเพนนั่นเองครับ ไปที่ สาม ห้ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ของยูเวนตุสกันบ้างครับเน้นกลางเหนียวแน่นแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับผู้รักษาประตูเป็นวอสเซเซนี่เหมือนเดิมครับแผงกองหลังทั้งสามคนโรดิโก้ฟลอเชสยืนกับทางด้านของเกซันซิวาครับอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของอเล็กซ์อเล็กซานโดนั่นเองครับ แผงมิดฟิลด์ทั้งห้าคนครับวิงแบ็กด้านฝั่งขวาไปเวสตันแมคเคนนี่ครับ มิดฟิลด์ตัวกลางทั้งสามคนเป็นเรอันโดเปเดส ฟิลิปคอติสครับอีกหนึ่งคนเป็นด้านของมานูเอลโลกาเตลี่ครับวิงแบ็กด้านฝั่งซ้ายใช้อันเดียนแรเบียดครับ มิดฟิลด์ในแนวรุกนะครับถอยอังเคลดิมาเรียนะครับมามายืนในแผงมิดฟิลด์ตัวรุกตัวปั้นเกมครับหน้าเป้ายังคงเป็นด้านของอาคาดิอุสมิลิกครับ ตัวเจ็บนะครับยูเวนตุสนะครับตัวเจ็บค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับตัวหลักๆนะครับเลียวโดโบนิซี่วนกวาลาโดครับปอป็อกบาดูซานวลาโฮวิชเนี่ยยังไม่พร้อมนะครับสำหรับนัดนี้นะครับอันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับนาโปลีครับอันดับที่หนึ่งของตารางครับดูกันนี้เล่นมาสิบเจ็ดเกมชนะถึงสิบสี่ครับเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับเก็บไปสี่สิบสี่คะแนนครับในขณะที่ยูเวนตุสครับก็ตามมาไม่ไกลครับอยู่ในอันดับที่สองนะครับเล่นมาสิบเจ็ดเกมด้วยกันนี้ครับชนะสิบเอ็ดเสมอสี่และแพ้สองนะครับเก็บไปสามสิบเจ็ดคะแนนครับผลงานการเล่นในบ้านของนาโปลีสุดยอดครับชนะเจ็ดเสมอหนึ่งจากแปดเกมครับในขณะที่ยูเวนตุสครับเล่นเกมเยอะดูกันนี้มาแปดเกมครับชนะสี่เสมอสองและแพ้สองครับ คู่นี้ครับพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดสถิติก็ถือว่าใกล้เคียงครับนาโปลีชนะได้สามเกมครับยูเวนตุสชนะได้ห้าเกมและก็ออกเสมอกันไปสองเกมครับสถิติยูเวนตุสดูดีกว่านิดๆครับไม่มากจนเกินไปครับ คู่นี้ครับ นาโปลีครับหกเกมล่าสุดของเขานะครับเล่นมาเนี่ยชนะสามแพ้ไปสามนะครับเกมล่าสุดชนะซามโดเรียมาได้สองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ยูเวนตุสครับหกเกมล่าสุดของยูเวนตุสครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับชนะห้าเสมอหนึ่งไม่แพ้ใครนะครับอ่ากลับมาจากฟุตบอลโลกสองเกมเนี่ยเขาก็ชนะมารวดนะครับชนะเคลโมเนเซ่ หนึ่งศูนย์ ชนะอูนิเนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แฮนดิแคปคู่นี้ครับนาโปลีตอนแรกเปิดมาที่ครึ่งครบลูกนะตอนนี้ราคากลางๆลงมาอยู่ที่ครึ่งลูกแล้วครับขอยิงราคาที่ครึ่งลูกแล้วกันครับ เพื่อนๆครับคู่นี้อ่ะจะมองว่าดูยากก็ดูยากมากนะครับนาโปลีแข็งแกร่งสุดๆนะครับแต่ยูเวนตุสไม่ยอมไม่ง่ายแน่นอนครับถ้าให้มองง่ายๆก็คือทีมแกร่งเจอกันครับใครต่อรองดีกว่าครับเฮียยังมองว่าณตอนนี้ยูเวนตุสเหนียวแน่นพอที่จะไม่แพ้ในเกมนี้ครับบุกไปชนะนาโปลีคงยากครับแต่ว่าถ้ามองถึงแพ้เนี่ยเฮียมองว่าไม่น่าถึงแพ้นะยูเวนตุสเป็นทีมที่คุมจังหวะเกมได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างนัดเนี้ยก็อัดแดนกลางมาถึงห้าคนนะดูว่าเหนียวแน่นประมาณนึงเลยทีเดียวครับนาโปลีครับกลับมาจากฟุตบอลโลกเนี่ยก็ยังดูว่ายังไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยเต็มที่นะเกมล่าสุดชนะซามโดเรียได้ สองศูนย์ ก็จริงครับแต่พอทีเจอทีมระดับเดียวกันอย่างอินเตอร์มิลานเนี่ยเขาแพ้เลยนะเขาแพ้อินเตอร์มิลานไปเลยนะครับนัดนั้นเล่นไม่ดีเลยนะครับ ชั่วโมงนี้นาทีนี้เฮียยังขอซื้อใจฟอร์มของยูเวนตุสแล้วกันครับหน้านาโปลีต่อที่ครึ่งลูกเนี่ยขอลองไปที่ยูเวนตุสครับมั่นใจว่ายูเวนตุสไม่แพ้นะครับนัดนี้ครับเดี๋ยวไปลุ้นแชมป์กันยาวๆแล้วกันยื้อกันไปต่อแล้วกันนะครับคู่นี้ขอลองไปที่ยูเวนตุสทีมเยือนแล้วกันนะครับ ไปที่คู่ที่สามครับผู้ระหว่างฮาร์ดพบกับเซนเมียเรนครับไปที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับตอนตีสองสี่ห้านาทีครับสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับฮาร์ดครับเล่นระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของเซนเดอร์คาร์ครับกองหลังสามคนเป็นโทบี้ซิมมิกไคสโรอีกหนึ่งคนเป็นด้านของอเล็กซ์โคเลเฮนครับ แผงกองกลางทั้งสี่คนแบ็คขวาเอ่อปีกแขวปีกขวานะครับขออภัยครับริมเส้นทางด้านของขวานะครับเป็นทางด้านของไมเคิลสมิธครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นทางด้านของแคเมรอนเลฟลินยืนกับทางด้านของโรเบิร์ตสนอกกลาสครับในขณะที่วิงแบ็กทางด้านฝั่งซ้ายใช้ทางด้านของอลันฟอเรสครับ สามตัวรุกนะครับใช้จอห์นกินเนลลี่อยู่ทางด้านของขวาแบลลี่แม็กเคอยู่ทางด้านฝั่งซ้ายครับหน้าเป้าเป็นลอเรนซ์แชงเกลนครับ full team เลยทีเดียวนะครับไปที่สาม ห้า สองของเซนเมเลนกันบ้างครับผู้รักษาประตูครับเป็นทางด้านของเทรเวอร์คาร์สันครับ กองหลังสามคนอเล็กซานดรอสโกกิช โจซาฟเนสซี่ครับอีกหนึ่งคนเป็นด้านของชาลส์ดันครับ แผงมิดฟิลด์ห้าคนครับวิงแบ็กด้านฝั่งขวาเป็นไลอันสเตนครับมิดฟิลด์ตัวกลางเคียนูแบคคัสมาคัสโอฮาร่าและก็อีธานเออร์ฮาออนครับในขณะที่วิงแบ็กด้านฝั่งซ้ายใช้สกอตทันเซอร์ คู่หน้าครับเป็นทางด้านของอเล็กซ์กาวียินกับทางด้านของเคอร์ติสเมนครับตัวผู้เล่นพร้อมๆทั้งคู่นะครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับฮาร์ดครับอยู่ในอันดับที่สามครับฤดูกาลนี้เล่นมายี่สิบเกมชนะเก้าเสมอห้าและแพ้ไปหกนะครับเก็บไปสามสิบสอง สามสิบสองคะแนนครับในขณะที่เซนต์เมเรียนอยู่ในอันดับหกครับเล่นมาสิบเก้าเกมฤดูกาลนี้ชนะเจ็ดเสมอหกและแพ้หกครับมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านของฮาร์ดครับใช้ได้เลยทีเดียวครับชนะหกเสมอหนึ่งและแพ้สองนะครับ ในขณะที่ผลงานการเป็นทีมเยือนของเซนต์เมเรนไม่ดีครับแปดเกมในฤดูกาลนี้ชนะเพียงแค่หนึ่งครับเสมอสองแพ้ไปถึงห้านะครับถือว่าฟอร์มหลุดๆไปเหมือนกันครับสำหรับเซนต์เมเรนครับ คู่นี้ครับพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดครับเป็นเจ้าบ้านทำได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับฮาร์ดชนะได้ห้าเกมครับเสมอกันสามเซนต์เมเรนชนะได้สองนะครับสถิติเทไปค่อนข้างเจ้าบ้านเล็กน้อยครับหกเกมล่าสุดนะครับของฮาร์ดครับชนะสามครับเสมอสองและแพ้หนึ่งเดียวแค่ประมาณนึงเลยทีเดียวครับเกมล่าสุดก็เสมอเซนต์เมเรนมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับในขณะที่ผลงานหกเกมล่าสุดของทางด้านเซนต์เมเรนครับอ่าพบเจอกันมานะครับหกเกมล่าสุดเนี่ยอ่าเป็นเซนต์เมเรนเนี่ยชนะได้หนึ่งเกมครับเสมอห้านะครับไม่แพ้ใครนะครับหนักแต่หนักไปทางเสมอนะเกมล่าสุดก็พบเจอกันมานะครับเมื่อวันที่เจ็ดที่ผ่านมานะครับเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งที่บ้านของเซนต์เมเรนนะนัดนี้กลับมาเล่นในบ้านของฮาร์ดกันบ้างนะครับแฮนดิแคปคู่นี้ครับอัตราต่อรองคู่นี้เปิดมาที่ฮาร์ดต่อที่ครึ่งลูกครับเพื่อนๆครับ ฮาร์ดต่อครึ่งลูกครับเฮียชั่วโมงนี้นาทีนี้ขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของฮาร์ดดีกว่าครับฮาร์ดในบ้านดูแข็งแกร่งครับเซนเมเลนนะครับเกมนอกบ้านไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับแน่นอนครับเพิ่งพบเจอกันมาล่าสุดเนี่ยเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ก็จริงครับแต่ก็เป็นการเสมอกันมาที่ฮาร์ดทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่าเซนเมเลนก็อาศัยความเป็นเจ้าบ้านครับเหนียวแน่นยื้อผลเสมอมาได้แต่นัดนี้กลับมาที่บ้านของฮาร์ดกันบ้างนะครับเฮียยังมองว่า ฮาร์ดในบ้านแข็งแกร่งครับแข็งแกร่งดีครับกับราคาแค่ครึ่งลูกครับมั่นใจว่าฮาร์ดอ่ะ เอาชนะได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของฮาร์ดครับต่อฮาร์ดไปที่ครึ่งลูกครับมั่นใจว่าเอาชนะได้แน่นอนนะครับ ไปที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับปอร์ติโมเนนเซ่พบกับซานตาคาร่าครับตอนตีสามสิบห้านาทีครับสิบเอ็ดตัวเล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมนะครับปอร์ติโมเนนเซ่เล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของนากามูระโคสุเกะครับผู้รักษาประตูชาวญี่ปุ่นครับ แผงกองหลังทั้งสี่คนแบ็คขวาใช้ทางด้านของฟานโมฟี่ครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับใช้ทางด้านของฟิลิปโอลิเวล่ายิงกับทางด้านของเปเตาเมนดิเลออสครับแบ็คซ้ายเป็นมุสตาฟาเชค มิดฟิลด์คุมจังหวะเกมสองคนนะครับใช้อาคิสมานยิงกับทางด้านของโมฮัมเหม็ดดิยาบี้ครับ มิดฟิลด์ในแนวรุกนะครับริมเส้นทางฝั่งขวาใช้เซลโอตาล่าฝั่งซ้ายใช้ทางด้านของลูคัสเคเตโลครับ เพลย์เมเกอร์เป็นทางด้านของเปาโลอาเวสหน้าเป้าใช้ยาโก้ คาเลียโลครับอ่าถือว่า full team เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ สาม สี่ สาม ของคานซาซาร่าครับผู้รักษาประตูเป็นกาเบรียลบาติสตาครับ แผงกองหลังทั้งสามคนคริสเตียนกอนซาเลส เปาโลโกดินโยครับอีกหนึ่งคนเป็นทางของอิตาโลกอนคาเวสครับ แผงมิดฟิลด์ทั้งสี่คนนะครับริมเส้นทางด้านฝั่งขวาเป็นโจโรสซันตากาเบาครับ มิดฟิลด์ตัวกลางวิกเตอร์เปเรล่ายิงกับทางด้านของอาเดียโนครับในขณะที่ วิงแบ็กด้านฝั่งซ้ายใช้ซาเวียควินติยาครับสามแนวรุกนะครับทางด้านริมเส้นทางฝั่งฝั่งขวาเป็นกาเบรียลเวียร่าฝั่งซ้ายเป็นลิคาดินโยครับหน้าเป้าใช้ทางด้านของมาติอุสดาซิลวาครับ อันดับตารางคะแนนปัจจุบันครับปอร์ติโมเนนเซ่อยู่ในอันดับที่สิบเอ็ดของตารางครับ เล่นมาสิบห้าเกมฤดูกาลนี้ชนะหกเสมอหนึ่งและแพ้ไปแปดนะครับในขณะที่ซานตาคาร่าครับอยู่ในอันดับที่สิบห้าครับฤดูกาลนี้เล่นมาสิบห้าเกมชนะไปสามเสมอสี่และแพ้ไปแปดนะครับมีสิบสามคะแนนนะครับ ผลงานการเล่นในบ้านของปอร์ติโมเนนเซ่ครับก็ดูกลางๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สี่จากแปดเกมนะครับในขณะที่ผลงานเป็นทีมเยือนของซานตาคาร่าดูแย่ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงห้านะครับจากเจ็ดเกมครับ คู่นี้ครับพบเจอกันมาในสิบเกมล่าสุดสถิติสูสีสุดๆนะครับอ่าปอร์ติโมเนเซ่เจ้าบ้านชนะได้สามครับเสมอกันสี่ครับแล้วก็ทางด้านของซานตาคาร่าทีมเยือนชนะได้สามครับสิบเกมล่าสุดนี้ถือว่าเหม่อๆกันไปเลยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับปอร์ติโมเนเซ่ครับดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะหนึ่งและแพ้ไปถึงห้านะครับฟอร์มหลังๆดูหลุดออกไปนะครับหลุดฟอร์มไปค่อนข้างเยอะเลยครับถ้าตีเป็นกลมๆอ่ะสามเกมหลังสุดเขาก็แพ้มารวดนะครับแพ้มาไม่ดีแต่ก็เป็นการแพ้ที่เจอทีมแกร่งนะครับอย่างเบนฟิก้าไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับทำให้ฟอร์มดูหลุดๆไปนะครับในขณะที่หกเกมล่าสุดของซานตาคาร่าครับดูแย่ไม่แพ้กันเลยครับ ซานตาคาร่าเนี่ยเสมอหนึ่งแพ้ห้าไม่ชนะใครนะครับถือว่าหลุดไปกระจุยกระจายเลยทีเดียวครับตีกลมๆสี่เกมล่าสุดแพ้มารวดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับสปอร์ติ้งบาก้าไปถึงศูนย์ประตูต่อสี่ครับก่อนหน้านั้นน่ะก็แพ้ให้กับกิลเวนซินเต้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับ คู่นี้ครับ ราคาเปิดมาตอนแรกปอร์ติโมเนนเซ่อยู่ที่ปอนะครับมีไหลไปที่ครึ่งลูกครับเดี๋ยวอยู่ที่ราคาที่เพื่อนๆเจอแล้วกันนะครับแต่คู่นี้เฮียขอเลือกเชียร์ไปที่ปอร์ติโมเนนเซ่เจ้าบ้านนะครับเพราะฉะนั้นขออิงราคาปอครับเสียน้ำไม่เยอะจนเกินไปนะครับน้ำที่เฮียเช็คมาก็ยังอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด เออ หนึ่งจุดแปด อยู่นะครับก็ยังดูว่าดูหน้าหน้าหน้าซื้อใจที่ราคาปออยู่นะครับเป็นปอบวกห้าไปแล้วกันนะครับ เอ่อขอซื้อใจความเป็นเจ้าบ้านของเปโมเนนเซ่ครับนัดนี้ครับต้องมีสักทีมหนึ่งที่ฟื้นนะครับแต่ยังมองว่าซันตาคาร่ายังไม่ดีพอสำหรับนัดนี้นะครับเกมเยือนเขาดูแย่ครับในขณะที่ปอร์ติโมเนนเซ่ขออาศัยความเป็นเจ้าบ้านแล้วกันครับกำชัยชนะนัดนี้ให้ได้แล้วกันครับกับราคาปอครับขอให้ต่อปอร์ติโมเนนเซ่เจ้าบ้านไปได้เลยแล้วกันนะครับครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเฮียขอสรุปสุดท้ายให้เพื่อนๆฟังอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับคู่แรกครับตอนเที่ยงคืนตรงครับกาลาตาสลายพบกับฮาเตสปอร์ครับกาลาตาสลาย หนึ่งจุดสองห้า หรือว่า หนึ่งจุดห้า ก็แล้วแต่ครับอยู่กาลาตาสลายได้เลยครับยิงขาดแน่นอนนะครับ คู่ที่สองครับตีสองสี่ห้านาทีครับนาโปลีพบกับยูเวนตุสครับนาโปลี ศูนย์จุดห้า หรือว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็แล้วแต่ครับอยู่ยูเวนตุสทีมเยือนครับมั่นใจว่ายูเวนตุสไม่แพ้ครับ คู่ที่สามครับตอนตีสองสี่ห้านาทีครับฮาร์ทพบกับเซนเมเลนครับที่สกอตติชพรีเมียร์ลีกครับฮาร์ท ศูนย์จุดห้า อยู่ฮาร์ทเจ้าบ้านได้เลยครับชนะได้แน่นอนครับในขณะที่คู่สุดท้ายครับตอนตีสามนะครับตีสามสิบห้านาทีนะครับคู่นี้เล่นตอนตีสามสิบห้านาทีนะปอร์ติโมเนนเซ่พบกับซานตาคาร่าครับปอร์ติโมเนนเซ่ ศูนย์จุดสองห้า อยู่ที่ปอร์ติโมเนนเซ่ได้เลยครับปอร์ติโมเนนเซ่ชนะได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับครบถ้วนสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมามาโดยตลอดนะครับก่อนจะจากกันไปครับเพื่อนๆท่านใดนะครับต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับทั้งเต็งทั้งสเต็ปทั้งเดี่ยวหรือทั้งข้อมูลอะไรเพิ่มเพิ่มเติมสุด exclusive นะครับฝากเพื่อนๆครับตามไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์ได้เลยครับในนั้นมีอะไรดีๆรอเพื่อนๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับฝากติดตามไปได้เลยแล้วกันนะครับ ครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับที่ติดตามเฮียหมามาในทุกๆช่องทางนะครับเฮียหมายังจะมีทัศนฟุตบอลดีๆแบบนี้นะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับวิเคราะห์นะครับแล้วก็ข้อมูล แบบที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะครับมาประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับในการที่เพื่อนๆจะเลือกทีมรักเลือกทีมเชียร์นะครับในแต่ละค่ำคืนนะครับ วันนี้หมดเวลาของเฮียหมาแล้วกันนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Wow.